ไปดูรายการทางช่อง3 Family นะฮะ
ค่ะ High School Band สะใจวัยฝันนะคะ กลับมาแล้วเป็นซีซั่น2นะคะ รายการนี้เขาเป็นการประกวดนะคะ เฟ้นหาสุดยอดวงดนตรีระดับมัธยมศึกษาค่ะ เพื่อชิงรางวัลมูลค่า 150,000 บาท ก่อนหน้านี้เขามีออดิชั่นนะคะ วงดนตรีต่างๆเนี่ยทางภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่วันนี้และวันพรุ่งนี้ก็คือ 16-17 มกราคมเนี่ยรายการจะเปิดรอบออดิชั่นสำหรับภาคกลางนะคะ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตบางใหญ่ แล้วก็ภาคเหนือเนี่ยจะเปิดวันที่ 23 มกราคมนะคะ ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะ น้องๆที่เรียนอยู่ระดับมัธยมศึกษาเนี่ยก็ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ High School Band นะคะสะใจวัยฝัน แล้วก็สอบถามเพิ่มเติมที่ 02 530 9475 และ 084 037 2855 ค่ะ
นี่ฮะ นี่วงดนตรีวัยเรียน
ค่ะ
และเอาเวลาไปเล่นดนตรีอย่างนี้เป็นประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ช่อง3 Family เราจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อเรื่องอย่างนี้โดยเฉพาะเลยเชิญชวนนะฮะรายละเอียดขึ้นค้างไว้สักหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เผื่อจดไม่ทัน
ใช่แล้วค่ะ
ท่านผู้ชม